บริษัท เอนไซม์ สเตชั่น จำกัด ร่วมกับ เจนี่ฟู้ด เสนอ อโรคา Life
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับแนนเช่นเคยนะคะในรายการอโรคา Life ชีวิตนี้ไม่มีโรคค่ะรายการที่จะให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องโรคต่างๆนะคะแก้ไขสิ่งที่ทุกคนกำลังกังวลนะคะพร้อมกับแนะนำวิธีการดูแลและป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโรคเพื่อจะให้ชีวิตนี้ของคุณไม่มีโรคค่ะคุณผู้ชมคะสมองเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของร่างกายคนเรานะคะมีหน้าที่ในการจดจำการคิดแล้วก็ความรู้สึกนะคะแล้ววันนี้ค่ะโรคที่แนนจะแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกันในวันนี้ก็เป็นโรคที่เกี่ยวกับสมองนะคะจะเป็นโรคอะไรนั้นนะคะตอนนี้เราไปทำความรู้จักกับสมองของเราและโรคนี้เบื้องต้นกันก่อนค่ะอย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะคะว่าสมองเป็นอวัยวะที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายและชีวิตของคนเรา สมองมีหน้าที่เกี่ยวกับการจำความคิดความรู้สึกต่างๆของคนเรา โรคที่มักเกิดกับสมองก็คือโรคหลอดเลือดสมองหรือที่มักเรียกกันทั่วไปว่าโรคอัมพฤกษ์หรืออัมพาตนั่นเองเป็นโรคที่พบบ่อยในผู้ที่มีอายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิงโรคหลอดเลือดสมองแบ่งออกเป็นสองชนิดคือโรคหลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตันและโรคหลอดเลือดสมองแตกทั้งสองชนิดนี้จะทำให้สมองส่วนที่เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอหรือมีก้อนเลือดออกสูญเสียการทำงานในการควบคุมการทำงานของร่างกายอย่างทันทีทันใด เกิดอาการอ่อนแรง เวียนศีรษะ มองเห็นภาพซ้อน ปากเบี้ยว ปวดศีรษะอย่างรุนแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หมดสติ อาจส่งผลทำให้อัมพาตครึ่งซีก หรืออาจเกิดการเสียชีวิตโดยฉับพลันได้เลยค่ะ เราได้รู้จักสมองและโรคหลอดเลือดสมองเบื้องต้นกันไปแล้วนะคะ เราไปฟังความคิดเห็นของบุคคลทั่วไปกันดีกว่านะคะ ว่าเขามีความรู้จักถึงโรคหลอดเลือดสมองกันมากน้อยแค่ไหนค่ะ
รู้จักครับ น่าจะเกี่ยวกับการตีบตันของหลอดเลือดในสมองนะครับ ก็น่าจะหายได้นะครับ แต่ว่าคงต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับ ก็ควรจะต้องตรวจร่างกายบ่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ป้องกันเอาไว้ก่อนครับ
รู้จักครับมันก็คือโรคอัมพฤกษ์อัมพาตแหละครับร้ายแรงอยู่นะครับรักษาหายครับถ้าเกิดเราไปพบแพทย์เป็นประจำครับ
อ๋อรู้จักค่ะเพราะโรคนี้อาจจะเกิดจากความเครียดหรือความคิดก็ไม่มากหรือน้อยเกินไปอะค่ะหายค่ะแล้วก็อยู่เกี่ยวกับ กำลังใจรอบข้างด้วยอะค่ะ
อ่ารู้จักค่ะเกิดจากการเลี้ยงอะค่ะของหลอดเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองอะค่ะน่าจะร้ายแรงค่ะอาจจะทำให้ถึงกับ เสียชีวิตได้ค่ะน่าจะรักษาหายค่ะถ้าเกิดขึ้นกับการดูแลของแพทย์ที่ถูกต้องอะค่ะ
ได้ฟังความคิดเห็นของหลายๆคนกันไปแล้วนะคะ ทุกคนรู้ว่าโรคนี้ร้ายแรงมากค่ะ แต่ว่าจะถูกต้องหรือเปล่านะคะ ช่วงหน้านะคะเนยจะพาไปพบกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านหลอดเลือดสมองกัน ตอนนี้พักสักครู่ช่วงหน้ามาพบกับคุณหมอค่ะ
อโรคา Life อโรคา Life
มาถึงช่วงที่สองของรายการอโรคา Life ชีวิตนี้ไม่มีโรคแล้วนะคะ เป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยค่ะ เพราะว่าเราจะไปพูดคุยกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านโรคต่างๆนะคะ และตอนนี้คุณหมอก็มาอยู่ในรายการเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอต้อนรับนายแพทย์เกตสายเพชรนะคะ อายุรแพทย์ระบบประสาทจากโรงพยาบาลบางโพค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนอื่นคงต้องถามคุณหมอนะคะ ว่าโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยคือโรคอะไรคะ
คือพูดตามที่คนเข้าใจกันมากคืออัมพฤกษ์อัมพาตนี่แหละที่เราพูดกันไปมีชาไปแถบหนึ่งมีอ่อนแรงไปแถบหนึ่งมี ปากเบี้ยวมีแขนขาไม่ค่อยมีแรง มีความการพูดการจาผิดปกติความจำเปลี่ยนแปลงไป พวกนี้ ปวดหัว อาการเหล่านี้เกิดขึ้นต้องทันทีทันใด เพราะเลือดมันในหลอดเลือดแดงที่มันไปบล็อก มันทันทีทันใดไปเกิดที่ตรงไหนก็ ที่สมองนั้นก็หยุดทำหน้าที่ทันทีทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปทันที
อ๋อโรคหลอดเลือดสมองก็คือโรคอัมพฤกษ์หรืออัมพาตนั่นเองนะคะคุณผู้ชมสมองเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญสำหรับร่างกายมากถ้าเกิดอาการผิดปกติเนี่ยจะต้องส่งผลต่อร่างกายเรามากๆเลยนะคะคุณหมอคะแล้วโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรและเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ก็เป็นการเสื่อมของหลอดเลือดโดยเฉพาะผู้มีอายุสูงอายุและมีภาวะเสี่ยงอย่างอื่นเช่น เบาหวานความดันไขมันดูดบุหรี่ พวกนี้เป็นภาวะเสี่ยงทั้งนั้นแหละครับ
ผู้สูงอายุผู้ที่สูบบุหรี่ดื่มสุราความดันเบาหวานเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วสาเหตุของการเกิดโรคนี้คืออะไรคะคุณหมอ
มันมีสองอย่างสาเหตุที่เราป้องกันไม่ได้เลยก็คือเราเปลี่ยนแปลงตามอายุอายุเรามากเข้าความเสี่ยงที่จะเป็นหลอดเลือดโรคของหลอดเลือดก็มากขึ้น แล้วตามสถิติแล้วเพศชาย พบว่าเป็นมากกว่าเพศหญิง และยิ่งมีประวัติพันธุกรรมในครอบครัวเป็นโรคหลอดสมองตีบ แตกเนี่ย มีจุดอ่อนได้ที่เป็นสาเหตุที่เราป้องกันไม่ได้แต่สาเหตุที่เราป้องกันได้ งดสูบบุหรี่ เหล้า แอลกอฮอล์ การไม่ออกกำลังกายเลย การกินอยู่ที่ไม่ระมัดระวังเลย ทำให้ น้ำหนักตัวมากเสี่ยงต่อ ภาวะต่อไปเบาหวานความดันจะตามมานอนกรนหยุดหายใจจะตามมา เพราะเราไม่ได้ออกกำลังกายและปล่อยให้ตัวเองอ้วนน้ำหนักมาก มากกว่าปกติและอย่างน้อยก็ได้ได้เช็คสุขภาพอย่างน้อยปีละครั้ง ตรวจเอ็กซเรย์ปอดตรวจคลื่นหัวใจไฟฟ้าตรวจน้ำตาลในเลือดตรวจหน้าที่ของไตตรวจไขมัน ในเลือดเพื่อจะดูว่าส่วนไหนที่เราเกินไปเราบกพร่องไปเพื่อจะได้แก้ไข นอกจากระวังเรื่อง ต่างๆแล้วการออกกำลังกาย อาหารการกินก็ต้องระวังตลอดเวลาเพื่อให้ ป้องกันเพื่อให้มันให้ไกลจากไอ้โรคหลอดเลือดตีบภาวะเสี่ยงต่างๆซะ
โรคนี้นะคะมักพบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงค่ะและสาเหตุก็มีมาจากหลายสาเหตุด้วยกันนะคะมีทั้งควบคุมได้แล้วก็ควบคุมไม่ได้ด้วยนะคะคุณหมอคะแล้วอาการที่เริ่มบ่งบอกว่าโรคหลอดเลือดสมองกำลังมาเยือนเราล่ะคะตัวเราเองเนี่ยจะสังเกตได้จากอะไรบ้างคะ
อาการอะไรก็เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นทันทีก็นะเช่นมี ปากเบี้ยว การพูดไม่ชัดพูดติดพูดเป็นเป็นคำพูดได้ไม่สม่ำเสมอแขนขาข้างใดข้างใดหรือสองข้างไม่มีแรงทันทีทันใดร่วมกับอาการปวดหัว ร่วมกับอาการ วิงเวียน เดินเซทรงตัวไม่อยู่ก็เป็นอาการที่นำมาทันทีทันใดเท่านั้นเพราะว่า เหมือนกับเราขาดเลือดเหมือนกับโรคหัวใจที่ขาดเลือดก็เป็นทันทีเรื่องสมองขาดเลือดก็เป็นขึ้นทันทีทันใดนะอาการเหล่านี้
ใครที่มีอาการแบบที่คุณหมอบอกไปนะคะควรรีบมาพบคุณหมอโดยด่วนเลยค่ะคุณหมอคะแล้วโรคนี้มีกี่ชนิดคะ
มีสองประเภทครับ ประเภทหนึ่งก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตีบหรืออุดตัน อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือแตก อาการที่มาก็มีอาการทันทีทันใด เช่นปากเบี้ยว ชาไปข้างหนึ่งข้างใด อ่อนแรงข้างหนึ่งข้างใด การพูดจาลำบาก แล้วก็ อาจจะมีอาการปวดหัว โดยเฉพาะถ้าเส้นเลือดแตกในสมองมีอาการปวดหัวร่วมด้วย ปวดทันทีทันใด ถ้าตีบตันโดยมากไม่มีอาการปวดหัว แต่เป็นอาการทันทีทันใดทั้งทั้งสองอย่าง ความรุนแรงของโรคก็แล้วแต่ว่าเส้นเลือดอันนั้นเส้นใหญ่ มากน้อยแค่ไหนหรือตำแหน่งอยู่ตรงไหน ถ้าเป็นที่แตกก็ถ้าแตกจำนวน เลือดที่ค้างอยู่ในสมอง ค้างอยู่ในสมองมากก็มีอาการถึงหมดสติ ปวดหัวรุนแรงหมดสติไปทันที แขนขาไม่มีแรงเรียกความรู้สึกตัวเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก พวกนี้ก็ต้องรีบด่วนในการวินิจฉัยให้ได้ว่าเป็นอยู่ในประเภทตีบตันหรือประเภทแตก เพราะแน่การรักษาแล้วถ้าตีบตันเนี่ย ในสี่ชั่วโมงแรกเนี่ยเรามาพบหมอมันมียาสมัยใหม่มียาละลายลิ่มเลือดให้แล้ว เป็นมาตรฐานทั่วไปแล้วที่ทำ ทำให้การรักษาดีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากให้ยาละลายลิ่มเลือดแล้วเส้นเลือดแตกได้ ทีนี้เราก็ต้องบอก ผู้รับบริการผู้ป่วยญาติผู้ป่วยด้วยมันมีภาวะแทรกซ้อนได้เหมือนกัน แต่ผลดีมันมากกว่าผลเสีย แต่ถ้าแตกปั๊บประเมินคนไข้ตรวจคนไข้โดยใช้เครื่องเทคโนโลยีโดยเฉพาะ ซี ที คอมพิวเตอร์สมองดูว่าแตกมีเลือดมากน้อยแค่ไหนตำแหน่งอยู่ตรงไหน ก็เป็นการรักษาอีกอันหนึ่งก็ต้องโดยการผ่าตัดดึงเอาก้อนเลือดนั้นออกเพื่อจะช่วยชีวิตคนไข้
โอ้โห คุณผู้ชมคะ โรคหลอดเลือดในสมองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็น่ากลัวพอๆกันเลยนะคะ คงต้องถามคุณหมอแล้วนะคะว่าโรคหลอดเลือดสมองนี่มันร้ายแรงไหมคะ และร้ายแรงแค่ไหนคะ
ความร้ายแรงของเขาเนี่ย มันอยู่ที่ตำแหน่ง ของหลอดเลือดที่ตีบ หรือแตกโอกาสจะเสียชีวิตได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ความพิการสัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่เป็นแล้วหายไปเป็นปกติเนี่ยสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นมีภาวะที่ หลงเหลืออยู่ความพิการหลงเหลืออยู่ความพิการมากน้อยยังไงก็แล้วแต่ตำแหน่งอีกอันหนึ่งความพิการของจากหลอดเลือดสมองเนี่ยทำให้เสียค่าใช้จ่ายเป็นภาระมากเพราะฉะนั้นการป้องกัน ไม่ให้เป็นหรือไม่ให้เป็นซ้ำ หรือชะลอการรุนแรงของโรคมีปัญหามีมีความสำคัญมากที่จะต้องดูแลใกล้ชิด
โรคหลอดเลือดสมองเนี่ยอาจจะทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตหรือว่าพิการได้เลยนะคะ คุณหมอคะแล้วเคสที่คุณหมอพบเนี่ยอาการที่รุนแรงที่สุดจะมีอาการอย่างไรคะ
โดยมากที่มาที่ อี อาร์ เราญาตินำส่งมา คนไข้อยู่ๆปวดหัวรุนแรงอาเจียน ความรู้สึกตัวเปลี่ยนไป ไม่รู้สึกตัวเลยไม่ไม่ไวต่อการเจ็บปวดอะไรทั้งนั้นบางทีถึงขั้นหยุดหายใจมาถึงเราม่านตาอาจจะขยายแล้ว บางทีพวกนี้ตรวจคอมพิวเตอร์แล้วก็พบว่าก้อนเลือดอันนั้นมันใหญ่โตเหลือเกินพวกนี้การพยากรณ์โรคก็เลวเลวมากคงคงช่วยเหลืออะไรไม่ได้คง โดยมากอยู่กับเราไม่เกินวันสองวันก็ตายเสียชีวิตนอกจากปากเบี้ยวหลับตาไม่ปากเบี้ยวแล้วก็อ่อนแรงพูดจาไม่เข้าใจภาษาพวกนี้บางทีถ้ารู้ก่อนเราให้ยาละลายลิ่มเลือดพวกนี้ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นได้เป็นปกติ ก็ถือว่าโชคดีไปเพราะฉะนั้นกลุ่มอาการเหล่านี้ต้องมารีบพบหมอทันทีทันใดเพื่อจะแยกโรคให้ได้แล้วมียาสมัยใหม่เป็นมาตรฐานแล้วที่เขายอมรับกันทั่วๆไปเป็นมาตรฐานแล้วว่ายาละลายลิ่มเลือดนี่มีประโยชน์
โอ้โห น่ากลัวจังเลยนะคุณผู้ชม พอรู้ว่าร้ายแรงขนาดนี้นะคะนั่นเลยชักอยากรู้แล้วนะคะว่าโรคนี้สามารถรักษาให้หายได้ไหมนะคะ ช่วงหน้าค่ะเราจะมาลุ้นพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้เราให้คุณหมอพักสักครู่แล้วกลับมาเจอกันช่วงหน้าค่ะ
อโรคา Life อโรคา Life
ต้อนรับคุณผู้ชมที่ห่วงใยสุขภาพทุกท่านเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ช่วงนี้ค่ะจะเป็นช่วงที่แนะนำวิธีการป้องกันและดูแลตัวเองและคนรอบข้างให้ห่างไกลจากโรคหลอดเลือดสมองนะคะ รวมถึงวิธีการดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้ด้วยนะคะ เราไปพูดคุยกับคุณหมอกันต่อเลยค่ะ คุณหมอคะโรคหลอดเลือดสมองนี้เราสามารถรักษาให้หายได้ไหมคะ และรักษาได้อย่างไรคะ
ก็นั่นแหละก็แล้วแต่ว่าชนิดของมันรักษาให้หายได้หรือให้ความพิการหลงเหลือให้น้อยที่สุดได้ถ้ามาพบแพทย์ทันทีทันใด แล้วก็หามูลเหตุให้ได้ หาตำแหน่งให้ได้ ภาวะแทรกซ้อนต่างๆก็ต้องระวัง การนอกจากการให้ยาการพักฟื้นแล้วการกายภาพบำบัดฝึกการพูดฝึกแขนขาการเดินการใช้มือใช้เท้าฝึกมันฝึกได้อีกทีหนึ่งโดยกายภาพบำบัด จะหายขาดได้เวลาที่เป็นส่วนช่วยได้สำคัญที่สุดถ้ามาถึงก่อนเราเนี่ยจะต้องมีทีมหมอทีมเภสัชทีม หมอเอ็กซเรย์หมอประสาทหมอเภสัช ห้องแลบการตรวจเลือดต้องรายงานผลให้เร็วที่สุด ไม่ควรจะเกินคนไข้มาถึงเราแล้วไม่ควรจะเกินหนึ่งชั่วโมงควรจะได้รู้ทุกอย่างคอมพิวเตอร์สมองผลเลือดต่างๆประเมิน ประวัติการตรวจร่างกายว่าจะให้ยาละลายลิ่มเลือดได้ไหมเพราะมันมีข้อห้ามหลายประเภทเหมือนกันที่มีข้อห้ามเช่นความดันเกินสองร้อยยี่สิบมีน้ำตาลสูงสี่ สี่ร้อยหรือต่ำกว่าห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หรือแม้กระทั่งคนไข้ชักมาและเวลาที่เป็นนี่ก็ต้องเป็นเวลาที่แน่นอนเพราะว่าถ้าให้ยาหลังจากเวลาไม่แน่นอนเกิน สี่ถึงห้า ชั่วโมงไปแล้วโอกาสที่จะมีภาวะแทรกซ้อน มากมากกว่าที่เราเป็นมาตรฐานอยู่ที่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ แล้วโอกาสที่จะเสียชีวิตจากการให้ยาแล้ว หลอดเลือดแตกขึ้นมา ในสมองขึ้นมาเป็นภาวะแทรกซ้อน ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่เพราะว่าการเสียชีวิตเยอะเหมือนกัน เพราะว่า พิการเยอะเหมือนกันถ้ารอดชีวิตอยู่นอกจากนี้แล้วก็ ถ้าหลอดเลือดตีบถ้าเส้นใหญ่บางทีมันสมองบวมพอ ประเมินได้แต่วันที่สองที่สามทอสมองสมองบวมมากขึ้นอากาศอาการเริ่มจะเร็วลงพวกนี้ก็บางทีอาจจะต้องเปิดผ่าตัดโดยการเปิดสมองให้ ให้การบวมของสมอง ออกมาข้างนอก ไม่ให้ไม่ให้กดสมองที่ดีถ้ากดสมองที่ดีแล้วก็ จะทำให้ภาวะแทรกซ้อนมากเหลือเกินและคนไข้โอกาสจะเสียชีวิตเยอะเพราะฉะนั้นเส้นเลือดตีบตันเส้นใหญ่ๆก็มีโอกาสสมองบวมในวันที่สองที่ห้าได้ แล้วต้องดีเทคให้ได้ต้องรู้ให้ได้ต้องแก้ต้องมีหมอผ่าตัด ให้ทราบไว้ด้วยว่าเรามีคนไข้ประเภทนี้อยู่ในโรงพยาบาลนะใน ไอ ซี ยู แล้วนะ เพื่อจะได้แก้ไขได้ทันท่วงที
โรคนี้สามารถรักษาให้หายได้นะคะ แต่ว่าผู้ป่วยเนี่ยจะต้องมาถึงมือหมอให้เร็วที่สุดค่ะ และสำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะคะ มีข้อห้ามหรือข้อบังคับอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ถ้ามีก็มีข้อจะต้องสนใจจริงๆนะโดยเฉพาะว่าคนไข้ถ้ามีเบาหวานเนี่ย ต้องรักษาเบาหวานจริงๆน้ำตาลในเลือดไม่ควรจะเกินหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หรือน้ำตาลเฉลี่ยสะสมไม่ควรจะเกิน หกจุดห้า ถ้ามีความดันสูงก็ควบคุมความดันสูงไม่ให้เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ ถ้ามีเบาหวานและความดันก็ให้ลดความดันลงมาอีกเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ โดยเฉพาะเรื่องไขมันก็เหมือนกันคอเลสเตอรอลไม่ควรจะเกินสองร้อย ไตรกลีเซอไรด์ไม่ควรจะเกินหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ไขมันดี เอช ดี แอล เนี่ยยิ่งยิ่งยิ่งสูงยิ่งดีส่วน แอล ดี แอล ถ้าไขมันเลวเนี่ยถ้าเป็นอยู่แล้วเนี่ยต้องต่ำกว่าร้อยให้ต่ำกว่าเจ็ดสิบยิ่งดีใหญ่เพราะฉะนั้นการลดไขมันให้มากที่สุดก็ดี และโดยเฉพาะผู้ชายหรือ ที่ดูดบุหรี่ด้วย อันนี้ต้องลดเพราะตามสถิติแล้วว่าถ้าลดบุหรี่หนึ่งปีลดอาการสโตรกการเกิดสโตรกได้ประมาณครึ่งหนึ่งอันต่อไปก็คือน้ำหนักตัวที่มากเกินไป เฉลี่ยมวลกายก็ไม่เกินเกินยี่สิบสามโดยเอาน้ำหนักตัวหารด้วย ความสูงเป็นเมตรกำลังสองออกมาไม่เกินเกินยี่สิบสามและอีกอันหนึ่งก็กลุ่ม นอนกรนเดี๋ยวนี้ก็มาสนใจกันแล้วนอนหยุดหายใจพวกนี้มาภาวะแทรกซ้อนมาทำให้ความดันสูงให้เกิดภาวะหลอดเลือดตีบในสมองได้ภาวะง่วงเหงาเฮานอนหลับในได้โดยเฉพาะไอ้พวกที่มีความดันสูงแล้วนอนกรนด้วยบางทีต้องใช้เครื่องเขาเรียก ซี แพป มาช่วยในการขณะที่นอนหลับจะช่วยให้เขา พ้นภาวะอย่างเหล่านี้ดีขึ้น
ผู้ป่วยต้องพยายามลดไขมันให้ได้นะคะ แล้วก็ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามดื่มสุราโดยเด็ดขาดค่ะ คำถามต่อไปนะคุณหมอ อยากจะให้คุณหมอแนะนำวิธีการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองหน่อยค่ะ
อย่างน้อยต้องบอกญาติเป็นภาระว่า ความพิการเกิดขึ้นแน่นอน อาจจะมากหรือน้อย โชคดีถ้าไม่มีภาวะถ้าหายสนิทก็ก็โชคดีไปแต่โดยมากจะมีเปอร์เซ็นต์ที่หลงเหลือคือความพิการ อยู่ญาติจะต้องเข้าใจถึงการดูแลระยะยาวอาหารการกินการปฏิบัติตัวให้เขาระวังด้านอาหารการกิน แล้วเข้าใจว่าคนไข้พวกนี้บางทีบุคลิกหรืออารมณ์บางทีไม่เปลี่ยนแปลงต้องเข้าใจต้องทนได้ว่าเขาเป็นคนป่วยให้ดูแลตลอดเวลาและกายภาพบำบัดก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่ผมที่กล่าวไปแล้ว
ใครที่มีญาติหรือคนในครอบครัวนะคะ ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยก็ต้องเข้าใจ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของความพิการตามมานะคะ ดูแลในเรื่องของอาหารการกิน แล้วก็ให้ผู้ป่วยรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ คุณหมอคะเราจะมีวิธีการป้องกันตัวเราเองรวมถึงคนรอบข้างให้ห่างไกลจากโรคหลอดเลือดสมองได้อย่างไรบ้างคะ
พออายุเกิน สี่สิบห้า ห้าสิบ เนี่ย รู้แล้วว่าสาเหตุมันความดันสูงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคนี้ ควรจะได้ตรวจสุขภาพประจำปี อย่างน้อยวัดความดันปีละสองครั้ง ดูเจาะเลือดดูปีละครั้งดูน้ำตาลไม่เกินร้อยดูไขมันคอเลสเตอรอลไม่เกินสองร้อยอย่างที่ผมพูดไตรกลีเซอไรด์หนึ่งร้อยห้าสิบดูหน้าที่ของไตดูคลื่นหัวใจไฟฟ้าหรือบางทีถ้ามีหัวใจเต้นผิดจังหวะต้องพบหมอหัวใจทำ อุลตราซาวด์ดู เอ็กโคคาร์ดิโอแกรมดูดู stress test ดูวิ่งสายพานดูภาวะหัวใจขาดเลือดหรือเปล่าเพราะพวกนี้พอรู้แล้วเราป้องกันได้ถ้าเราไม่รู้แล้วว่าไม่ได้มีการป้องกันพวกนี้โอกาสจะเสี่ยง เพิ่มเติมของอุบัติการของโรคหลอดเลือดสมองมากขึ้นน้ำหนักตัวก็เป็นอันหนึ่งได้มีการออกกำลังกาย ให้ดีที่สุดอย่างน้อยควรจะออกกำลังกาย อาทิตย์ละสักห้าครั้งครั้งละสามสิบนาทีเป็นประจำและอารมณ์มีส่วนด้วยอารมณ์เครียดตึงเครียดเกินไป พักผ่อนไม่พอพวกนี้กระตุ้นทั้งนั้นทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดทางสมองได้ทั้งนั้นแหละและบุหรี่ก็ผมเคยพูดเสมอว่า ต้องต้องเลิกบุหรี่ต้องเลิกเพราะมันเป็นภาวะเสี่ยงอย่างยิ่งเลย ถ้ามี ความดันด้วยมีเบาหวานด้วย อายุเริ่มมากเข้าบุหรี่ด้วยหลอดเลือดตีบหลอดเลือด ตันจะพบเพิ่มเติมมากขึ้นอีกเยอะแยะ
เมื่ออายุย่างเข้าเลขสี่นะคะ ก็ต้องหมั่นตรวจเช็คสุขภาพร่างกายเป็นประจำนะคะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะ อยากจะให้คุณหมอฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
เพื่อทำให้ห่างไกลจากที่จะป้องกันให้ดีที่สุดเพื่อเกี่ยวกับหลอดเลือดอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยก็ดูแลสุขภาพทั่วไปหมั่นเช็คร่างกายมีการออกกำลังกายหลีกเลี่ยงข้อห้ามต่างๆเช่น บุหรี่เหล้าเบียร์ยาเสพติดพวกนี้เป็นส่วนกระตุ้นทั้งนั้นอารมณ์ตึงเครียดไม่ขาดการออกกำลังกายส่วนนี้เป็นส่วนที่ควรหลีกเลี่ยงมันแล้วก็มีปัญหาที่สงสัยว่าจะมีหลอดเลือดทางสมองตีบตันเช่น อยู่ๆปากเบี้ยวอยู่ๆปวดหัวอยู่ๆอ่อนแรงอยู่ๆชาไปแถบหนึ่งอยู่ๆพูดไม่ค่อยรู้เรื่องพูดติดขัดพูดไม่ออกพวกนี้ถึงมือหมอให้เร็วที่สุดครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้เราได้รับความรู้กันไปเพียบเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอนะคะ และโรงพยาบาลบางโพเป็นอย่างสูงค่ะ ที่มาให้ความรู้ข้อมูลและความเข้าใจในเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองกับเรานะคะ ขอบคุณคุณหมอนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอให้โชคดีทุกคนครับ
แม้วันนี้นะคะ เวลาอันมีคุณค่าและมีประโยชน์กับเราก็หมดลงแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะสัปดาห์หน้านะคะยังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ และวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะ เครื่องดื่มเจนีฟูดนั่นเองนะคะ วันนี้แนนและรายการอโรคา Life ชีวิตนี้ไม่มีโรคต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ พบกันได้ใหม่วันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ